โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ทางเข้ามูลนิธิปราสาทนะคะ ถนนวิสุทธิกษัตริย์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านที่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วอร่อยมาก เด็ดมากนะคะ เป็นร้านขนมหวานค่ะ เป็นร้านขนมปังปิ้งไส้ทะลักนะคะ จะเป็นร้านไหนไปไม่ได้นะคะ นั่นคือร้านขนมปังปิ้งธรรมดาค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้จะพาไปอัปเดตค่ะเป็นขนมปังปิ้งไส้ทะลักเตาถ่านนะคะ ยังขายทุกวันไหมคะคุณพ่อ
ขายทุกวันครับ
ค่ะ ขายทุกวันเวลาเดิมนะคะ
เวลาเดิม บ่ายสองถึงสองทุ่ม
บ่ายสองถึงสองทุ่มมีแก๊ปเหมือนเดิม นี่ค่ะ วันนี้คุณลูกไปไหนคะ
ลูกเหรอครับ ทำงานอยู่ข้างบนลูก
อ๋อ ทำงานอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ก็คือทำสดๆเลยเวลามาที่นี่นะคะ ก็คือตามสั่งนะคะ เขาจะไม่ปิ้งเอาไว้นะคะ อันนี้ทำเป็นสดๆเลย ทาเนยเอาไว้ โอ้ มีลูกค้ามาเต็มเลย ค่ะ ตามสบายนะคะ
เชิญข้างในเลยค่ะดูเมนูเลยนะคะ
ขนมปังก็ใช้เป็นขนมปังปอนนะคะ
เอาชานม ค่ะ ชานมเย็นแก้วหนึ่ง ชานมเย็นสองแก้ว
นี่นะคะ ลูกค้าเยอะเลยตอนนี้ บรรยากาศดีนะคะพ่อ ตรงนี้หนาวเนาะ เออ
ลมพัดเอ
ลมพัดเย็นๆ
เย็น
เอ่ยๆ อ๋อ พ่ออยู่หน้าไฟก็ไม่หนาว
ๆใช่
อ่ะ <laughs> อุ่นๆนะคะ ลูกค้าเยอะเลย
ชานมเย็นอะ หวาน อะไรบ้าง
ใช้เตาถ่านปิ้งหอมนะคะคุณพ่อ
หอมมาก
อืม ค่ะ อืม ว้าว ตรงนี้ก็เป็นมุมนะคะ มุมแบบว่านั่งรอลูกค้านะคะ เป็นแบบวินเทจวินเทจ มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเมนูน้ำค่ะ
ให้ให้ออเดอร์
อันนี้เป็นมุมสวนหย่อมค่ะ ลูกค้ารอด้านนอกนะคะ เนยน้ำตาลจ้า นี่ก็คือคุณแม่ผสมไปแล้วเนยกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่ไส้นะคะ นี่ ทำให้มันทะลักแบบนี้ แล้วก็ที่ใส่ก็จะเป็นแบบกระดาษนะคะ
ชาไทยค่ะ
ต่อไปอะไรคะแม่ ชาไทยวึบ วึบ ใส่แล้ว อือหือ ฉ่ำมงหยามากค่ะแม่นี้เชิญค่ะ
สี่ ร้อนร้อนร้อน
เนยนม
นี่ไงลอง
อืม
ไม่ใช่ลูก
ในข้างบ้าน
แมวข้างบ้านลูก
<laughs>
แต่เขาจะอยู่ที่นี่
อืม ไม่เป็นไรค่ะแม่ น้องๆชอบทานเนยนมเนยน้ำตาลกันเนาะ
ใช่
เหมือนโมเลยโมก็ชอบ
คุณ
<laughs> อ่า
ที่ตรงนี้ให้เลย แต่ยังไม่ได้คนงาน
อันนี้เริ่มจากเนยนมก่อนนะคะ อืม แม็กหยิบหยิบหยิบ อ่า ขอบคุณค่ะ สวยมากเลย อืม
ชานมเย็นกับชามะนาว
ก็ใส่ โอเค ใส่นม ว้าว น่าทานมากค่ะ นี่ค่ะพอ มา อันต่อไป
เนยนมน้ำตาลไหมลูก
เนย เนยนม เนยนมสองเลยค่ะพ่อ
เนยนมสองเนยเนยน้ำตาลไม่เอา
ครับผมเนยนม ค่ะ เอาเนยนมสองค่ะ
ไม่ถนัดลูกไม่ได้ใส่ถุงกระดาษ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ปกติจะใส่ถุงกระดาษ
ปกติใส่ถุงกระดาษเนาะพ่อเนาะ
อ่า
จ้ะ นะ ใส่นมไปอีกจ้าทุกคนค่ะ ว้าว อ่า ต่อไปค่ะ เป็น ไล่ไปเลยค่ะพ่อค่ะ
ข้าวโพดลูกข้าวโพดมะพร้าวอ่อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ข้าวโพด ปึ๊บ ใส่ไปเลยจ้า
ไม่ถนัดจริง
นี่ นี่ ยังไม่พอนะคะ นี่คุณพ่อแหกให้อีก
ๆอย่าง ปกติมันจะมีถุงแล้วเราสามารถบังคับ
<laughs> เติม
อ่าบังคับขนมปังให้เขา
ตั้ง
อ่าเขาจะลดลงไปในนั้นได้ลูก
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เอาที่คุณพ่อคุณแม่ถนัดนะคะ
มันยังมันยังจับให้เรา
อ๋อใช่จับทั่วทิศเนาะพ่อเนาะ
แหวก อ่าจับแล้วก็เราสามารถ
จ้ะ นี่อันนี้ชาไทยค่ะ
ใบเตยลูก
เอ้ยทุกคนโอ้ย ใบเตยโทษทีค่ะสองครั้งแล้วนี่
แปลว่าแปลว่าน้องโมไม่ชอบชาไทย
อืม ค่ะ
เอ้ยชาชาเขียว
ไม่ไม่โมชอบชาไทยแต่โม
เออ อืม
โมพูดผิดค่ะขอโทษนะคะ อืมโอเคค่ะอันต่อไปเลยจ้า
อันนี้ชาไทยลูก
ชาไทย ปึ๊บ ว้าสวยงามมาก น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ หยอดไป จึ๊บ พ่อมีแบบกระทอกกระทอกให้มันลงไปข้างล่าง นี่ให้ล้นล้นกันอย่างนี้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะขอบคุณค่ะ อ่าได้แล้ว ค่ะไปแล้วค่ะ ลูกค้าทางด้านหน้านะคะก็นั่งเล่นกันถ่ายรูปกันได้ค่ะเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่น่ารักนะคะสวยๆเลือกเมนูนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะโมสั่งมีทั้งหมดแบบห้าไส้นะคะแต่ว่าโมสั่งมาหกชิ้นโมชอบทานเนยนมค่ะนี่เลยสองอันแรกนี้เป็นเนยนมนะคะนี่ค่ะ อ่าอันต่อไปค่ะนมสด อันนี้ใบเตย ชาไทยแล้วก็ มะพร้าวข้าวโพดนะคะเดี๋ยวโมขอกินเนยนมก่อนละกันค่ะนี่ สีสันอาจไม่สะดุดตาแต่ว่าน่าทานมากนะคะ อืม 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 กรอบนอกนุ่มในมาก อืม ตัวนี้คือนมมันจะซึมไปในขนมปัง ชอบมากตัวนี้ค่ะ หวานหอมเนยนมนะคะ หวานหวานแบบหวานนมข้นหวานนะแล้วก็หอมเนยนมเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้กดนะคะแต่กินไปแล้วกินต่อเลยค่ะ อืม หอมใบเตย แค่ต่อไปเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนข้าวโพดนะคะ อืม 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 แค่ไส้เยอะมาก อืม อื้อหือ โอเคค่ะ เดี๋ยวโมขอตัวกินก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย